ล่าสุดนะคะนายกรัฐมนตรีของอังกฤษค่ะนายบอริส จอห์นสันนะคะตรวจพบนะคะว่าติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือโควิด -19 ค่ะล่าสุดนะคะเจ้าตัวค่ะต้องถูกนำไปแยกตัวนะคะเข้าสู่มาตรการกักบริเวณนะคะ14 วันค่ะ ก็จากสำนักข่าว BBC นะคะมีการรายงานนะคะว่านายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันค่ะเข้ารับการตรวจทดสอบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะแล้วก็พบว่าผลเป็นบวกค่ะ โดยแถลงการของทำเนียบรัฐบาลของเขานะคะระบุว่านายจอห์นสันค่ะมีอาการไม่รุนแรงนะคะและก็ได้แยกตัวออกไปแล้วนะคะเพื่อกักตัวเป็นเวลา 14 วันค่ะ โดยทั้งนี้นะคะก็เป็นคำแนะนำนะคะของแพทย์เนาะที่ทำให้เขาค่ะต้องไปตรวจนะคะว่ามีอาการแบบนี้นะคะโดยนายจอห์นสันก็ยังคงอยู่นะคะในความดูแลของรัฐบาลค่ะและเขาก็ยังคงทำหน้าที่บัญชาการนะคะรับมือกับโควิด -19 ต่อไปค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะปัจจุบันค่ะเขาอายุ 55 ปีนะคะ โดยเขานะคะก็ต้องบอกว่าเป็น สมาชิกนะคะของพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะคะแล้วก็มีการลงมติให้เขาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคนะคะแทนนางเทเรซาเมย์นะคะซึ่งก็ลาออกไปเมื่อปีที่แล้วนะประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไม่สามารถผลักดันนะคะให้อาณาจักรอังกฤษนะคะออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้นะคะเธอก็เลยลาออกไปนะคะแล้วเขาก็มาดำรงตำแหน่งแทนค่ะและล่าสุดค่ะก็ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะหรือว่าโควิด -19 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ดูเหมือนท่านนี้จะคุ้นๆนะคะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะเราก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันค่ะขอให้เขากลับมาหายดีนะคะก็ตอนนี้ค่ะระดับผู้นำนะคะก็ติดได้เหมือนกันนะคะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า